นะต่อมานะครับเราจะพูดถึงเรื่องของการจัดกลุ่มเมลที่ได้รับมาใน Inbox นะครับ เราสามารถจะแบ่งกลุ่มนะครับ Inbox นี่นะครับ ให้ว่าเมลไหนเนี่ยส่งเข้าไปในกลุ่มไหนกลุ่มไหนได้นะครับ โดยการสร้าง Folder เพื่อกำหนดกฎในการว่าเมลเนี่ยสามารถจะอยู่ในกลุ่มเมลนี้อยู่กลุ่มนี้เมลนี้อยู่กลุ่มนี้นะครับ อาจจะแยกกลุ่มเป็น Folder อาจารย์นะครับ เป็นเมลอาจารย์ที่รับเข้ามา Folder นักศึกษานะครับ เพื่อให้ เมลของนักศึกษาเนี่ยเข้ามาอยู่ในกลุ่มนี้เพื่อการสะดวกในการเปิดอ่านนั่นเอง นะครับ วิธีการนะครับไปที่ new folder นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อ Folder ขึ้นมานะครับ ยกตัวอย่างตั้งเป็น student bc นะครับเสร็จแล้วก็คลิกที่ Folder นะครับ แล้วก็ make rule นะครับกำหนดกฎเกณฑ์ของมัน นะครับ สร้างกฎขึ้นมานะครับว่า ต้องการให้นะครับ เมลที่เข้ามาใน Folder นี้เป็นเมลของใครบ้างนะครับ แล้วก็พิมพ์ชื่อเมลเข้าไป นะครับหรือว่า นะครับให้มัน move ไปที่ Folder นี้เลยอัตโนมัติ นะครับยกตัวอย่างเช่นให้เมลที่ส่งมา เมลที่ชื่อ @windowslive.com นะครับ move เข้ามาอยู่ใน Folder นี้เลยอัตโนมัติ นะครับเราไปที่ inbox ผมจะลอง ส่งดู สักนิดหนึ่งนะครับ เมื่อกี้ ส่งไปที่ bc ที่ bchcu@hotmail.com ส่งเข้าไป นะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่ามีเมลเข้ามาแล้วนะครับ ไม่ได้โชว์อยู่ใน Inbox โชว์อยู่ใน student นะครับก็คือเมลเมื่อกี้นี้ครับ mr-ki นะครับ @windowslive.com ก็จะถูกอยู่ในกลุ่ม Folder นะครับที่ชื่อว่า student bc นั่นเองนะครับ